คุณผู้ชมดูภาพจากวงจรปิดก่อน คือผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณเมธาสิทธิ์เนี่ยนะครับอยู่ในหมู่บ้านปิ่นทองที่ปากช่อง ปรากฏว่าถูกคนเนี่ยขับรถกระบะตามมาแล้วฟันทำร้าย
ว่าไง อะไรไป
ดูภาพไปเดี๋ยวอาจจะงงนะฮะคือคุณเมธาสิทธิ์กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนแล้วมันมีผู้ชายขับรถมาหลังจากนั้นผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายวิชิตมีการลงมือก่อเหตุฟันทางด้านคุณเมธาสิทธิ์ปรากฏว่าเจ้าตัวเองโดนฟันไปยี่สิบแผลยี่สิบเข็มเนี่ยนะฮะที่ต้องเย็บระหว่างนั้นเพื่อนๆก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นขณะเดียวกันตัวของนายวิชิตเองเนี่ยคุณผู้ชมครับตรวจสอบแล้วกลายเป็นว่าเป็นแฟนเก่าของทางด้านแฟนคุณเมธาสิทธิ์โดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณนพวรรณเป็นเมียของเมธาสิทธิ์ก็เลยเล่าความจริงให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายวิชิตเองเนี่ยเลิกรากันไป ห้าหก เดือนแต่ตามมาราวีคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการข่มขู่บางครั้งก็มาเบิ้ลรถก่อกวนอยู่ที่หน้าบ้านจนเข้าใจว่าเมื่อวานนี้แฟนเก่าก็คือนายวิชิตขับรถตามมาแล้วก็เอามีดฟันแฟนใหม่ก็คือคุณเมธาสิทธิ์เย็บไปยี่สิบเข็ม
หรือว่าข่มขู่อะไรเนี่ย
ผู้ก่อเหตุอะค่ะขับรถมาจอดบริเวณหน้าบ้านปุ๊บ แล้วก็ลงจากรถค่ะถือมีด มาวิ่งเข้าบ้านไล่ฟัน แฟนแล้วก็ตรงศีรษะประมาณสามครั้งค่ะแล้วก็ตรงมือ
แล้วคนที่ก่อเหตุเรารู้จักไหมครับ
เป็นอดีตแฟนเก่าค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีการละลานหรือว่าข่มขู่อะไรเนี่ย
เหมือนก็มีโทรมาบ้างค่ะแล้วก็โทรแบบ ให้เลิกยุ่งกับคนใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ ที่ เราเลิกกันไปเพราะสาเหตุอะไร
เหมือนเขาแอบไปมีแฟนใหม่หนูก็เลย เลิกออกมาอยู่กับครอบครัว
แล้วน้องพอมีแฟนใหม่ก็คือคุณเมธาสิทธิ์ปรากฏว่าวิชิตตามบุกเข้ามาฟันนะครับเห็นบอกว่าตอนที่มาฟันเปิดภาพที่เกิดเหตุขึ้นมาคู่ขนานกับวงจรปิดครับให้ดูจุดเกิดเหตุด้วยเพราะเจ้าตัวโดนฟันหัวฟันขาฟันแขนปรากฏว่าทางด้านของคุณเมธาสิทธิ์คนเจ็บยอมรับเนี่ยนะฮะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางฝั่งของอดีตแฟนเก่าของเมียเขาเนี่ยก็คือนายวิชิตขับรถมาเบิ้ลหน้าบ้านบางครั้งเนี่ยก็แฝงตัวมาซุ่มกลางดึกเชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้น่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีเพราะขับรถกระบะนิสสันนาวาร่ามาพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนหลังจากนั้นลงจากรถแล้วกระโดดเข้าฟันทันทีล่าสุดเจ้าตัวมีการแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วส่วนทางด้านเจ้าของบ้านพักก็ยอมรับกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าทราบว่านายวิชิตเนี่ยมาปั่นป่วนทางด้านคุณเมธาสิทธิ์หลายครั้งแล้วก็เคยข่มขู่คุณเมธาสิทธิ์มานานแล้วด้วยแต่ไม่นึกว่านายวิชิตจะบุกมาฟันกลางบ้านแบบนี้ฟังเสียงเจ้าของบ้านครับ
อ่าว่ามีแบบอ่าว่ามีแบบมาเลือดเต็มตัวมาเลยคือแบบว่า เขามาขอขอความช่วยเหลือว่ามีคนมาทำร้ายเขา
ครับ แล้วก็คนที่ทำร้ายเราพอรู้ไหมครับ
รู้ค่ะ
คือสาเหตุเกิดจากอะไรพอทราบบ้างไหมครับ
อ่าทราบก็คือถ้าให้คิดเองก็คือเขาน่าจะเป็นการห่วงก้าง
หึงหวง
เพราะฉะนั้นถ้าพูดเต็มๆก็คือเป็นการหวงแฟนเก่าเนี่ยนะฮะแต่ล่าสุดแจ้งความจับเรียบร้อยสำหรับนายวิชิต